เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่อง ดวงเพชฌฆาต บริษัทผู้สร้างประภาชื่นภาพยนตร์ นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี กรุงศรีวิไล เนนาชีวานันท์ ทัศวรรณเสนีวงศ์ ดามดัสกร ดวงใจหทัยการ สายันจันทรวิบูลย์ ลักษณ์อภิชาติ อดินันท์สิงหิลัน พิภพผู้พิญโย สุวินสว่างรัตน์ สุคนคิ้วเหลี่ยม บูวิบูลย์นันท์ เมืองอพอลโล และขอแนะนำเด็กหญิงจริยาโบสกรนัทและเด็กหญิงจิรารัตน์โบสกรนัทพร้อมด้วยดาราเกียรติยศปฐมเครือเพลงเพชฌฆาตจากบางขวาง และเจ้าหน้าที่จากแดนประหารตัวจริง กับการแสดงโดยอรรถพล อำนวยการสร้างโดยปริชาประภาชื่น เป็นภาพยนตร์ 35 มม.บันทึกเสียงพากย์ลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม ในปีพ.ศ. 2521 ที่โรงภาพยนตร์สามย่าน พาราเมาท์และรอบเป็นไนท์พิเศษ 1 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2521 ฉายที่โรงภาพยนตร์โคลิเซียม พาราเมาท์และสามย่าน ก็จะรับฟังเรื่องย่อ อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชม เห็นโฆษณาทางช่อง อย่าเพิ่งรีบกดข้าม ชมสักนิดจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับเรื่องย่อดวงเพชฌฆาต เริ่มจาก เมื่อใจหาญแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี พร้อมด้วยคณิดา แสดงโดยดวงใจหทัยการ คู่หมายในอนาคตเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน หลังจากที่ไปศึกษาอยู่ในกรุงเทพมาหลายปี แต่เมื่อกลับมาถึงกลับได้เห็นว่าบ้านถูกเผาผลาญพ่อและแม่กับน้องชายก็ถูกฆ่าตาย และน้องสาวสองคนก็หายตัวไป ผู้ใหญ่สุขแสดงโดยอดินันท์สิงหิลัน และเสาแสดงโดยดามดัสกรเมื่อได้ทราบว่าใจหาญเป็นลูกชายของผู้ที่ตนฆ่าตายนั้น ก็คิดฆ่าใจหาญให้ตายตามตกไปตามกัน แต่เกรงว่า หานจะสืบเรื่องราวการกระทำของตน แต่เมื่อวางแผนเล่นงานก็ถูกดอนแสดงโดยสายันจันทรวิบูลย์ ขัดขวางและช่วยเหลือหานไว้ได้ พร้อมทั้งหาที่พักพิงหลบซ่อนตัวให้ใจหานโดยให้พักพิงอยู่กับสัปเหร่อเข็มแสดงโดยสุคนคิ้วเหลี่ยม ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน และดอนเองคอยเอาใจใส่ส่งเสียทั้งอาหารและอาวุธให้ตลอดและสืบสวนคนปองร้ายใจหานกับครอบครัวจนในที่สุดใจหานก็ได้พบน้องคนโตที่ถูกข่มขืน และฆ่าด้วยการแขวนคอกับต้นไม้ ดอนจึงให้ใจหานนำศพของน้องสาวไปฝากไว้กับเนตรนภาแสดงโดยเนนาชีวานันท์ซึ่งเป็นหมอที่อนามัยจัดการให้ดอนจับคนร้ายได้หนึ่งคนและรู้ว่าเป็นคนของผู้ใหญ่สุขจึงนำตัวไปให้ผู้ใหญ่สุขในคืนนั้นเองผู้ใหญ่สุขก็จัดการประหารลูกน้องที่ดอนจับตัวมาและใส่ร้ายไปว่าเสือหานมาฆ่าผู้ต้องหาของตนเพื่อปิดปากและพาชาวบ้านไปตามจับตัวใจหานที่บ้านตาเข็มแต่ตาเข็มก็หาทางให้ใจหานหลบหนีไปจนได้ ในขณะเดียวกันสิงห์แสดงโดยกรุงศรีวิไลปลัดอำเภอผู้ถูกส่งมาช่วยราชการในการปราบปรามเหล่าร้ายกับชฎิลก็เดินทางมาถึงแต่เมื่อมาถึงก็ถูกต้อนรับโดยการลอบทำร้ายแต่ปลัดสิงห์ก็ใช้ฝีมือของตนเองเอาตัวรอดไปได้และได้พบกับพวกเสกเข่งแสดงโดยบูวิบูลนันท์กับพวกที่แห่กันมาซื้อที่ดินปลัดสิงห์ก็สงสัยว่าเหตุใดผู้คนจึงตื่นที่ดินแถบนี้จึงพยายามสืบสวน ทางหมู่บ้านพวกชิดแสดงโดยวิรพล มิ่งแสดงโดยลักษณ์อภิชาติและอ้วน ซึ่งเป็นคนของผู้ใหญ่สุขและเสาก็พยายามขู่เข็นจะซื้อที่ดินจากผู้ใหญ่จาดซึ่งในอดีตก็เป็นนักเลงใหญ่คนหนึ่งเมื่อไม่ได้ผลก็พยายามขู่เข็นส่งคนไปฉุดจินตนาแสดงโดยทัศวรรณเสนีวงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่จาดแต่ก็ถูกปลัดสิงห์ขัดขวางไว้ได้ เมื่อใจหานหลบหนีมาอยู่ในป่าก็ได้รับความอดอยากลำบากมากมาย ในวันหนึ่งจึงได้พบกับสายใจแสดงโดยเด็กหญิงจริยา น้องสาวสุดท้องของตนซึ่งหลบหนีหายไปและกำลังป่วยเพราะประสาทกระทบกระเทือนกับการตกใจมากคืนหนึ่งสายใจนอนเพ้อด้วยพิษไข้ เรียกชื่อพวกที่เผาบ้านและฆ่าพ่อแม่พี่ของตนซึ่งเผอิญเรียกชื่อลุงหนาน นั่นคือพ่อของดอนออกมาด้วย ด้วยความแค้นใจหานจึงออกติดตามและฆ่าล้างแค้นคนที่สายใจเพ้อเรียกชื่อออกมา ในที่สุดก็ไปฆ่าลุงหนานซึ่งเป็นพ่อของดอนผู้มีพระคุณต่อตน แต่เมื่อได้ทราบมาจากเนตรนภาว่าลุงหนานเป็นคนช่วยต่อสู้กับพวกคนร้ายและเป็นพ่อของดอนซึ่งมีพระคุณต่อตนก็เสียใจมากจึงเข้ารับสารภาพกับดอนและขอให้ดอนฆ่าตนเสียแต่ดอนก็ฆ่าใจหานไม่ลงแต่ขอให้ใจหานหนีไปให้พ้นหน้าของตน ทางบ้านผู้ใหญ่จาดซึ่งเรียกมือปืนของตนมาไว้แล้วก็ต่อสู้กับพวกปล้นซึ่งความเป็นจริงพวกของผู้ใหญ่สุขและเสาจนกระทั่งปลัดสิงห์มาช่วยผู้ใหญ่จาดกับจิตนายิงต่อสู้จนผู้ใหญ่สุขต้องล่าถอยไปแต่ผู้ใหญ่สุขก็พยายามใส่ร้ายว่าการปล้นครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำของเสือหาน หานเองก็ไล่ฆ่าผู้ที่ฆ่าพ่อของตนจนมีคดีเข้าตัวมากทุกทีผู้ใหญ่สุขเมื่อผิดหวังจากการเข้าปล้นผู้ใหญ่จาดทุกครั้งก็เกิดความแค้นหนักขึ้นและให้ซ้อมล่อมือปืนของผู้ใหญ่จาดมาฆ่าตายจนหมด และวางอุบายจัดการกับใจหานไปพร้อมกันโดยจัดการเผาศพของพ่อใจหานเพื่อล่อให้ใจหานออกมาจากป่าให้พวกตนลุมฆ่าแต่ใจหานก็วางแผนซ้อนแผน ได้ประกาศว่าเสือหานจะมาเผาศพพ่อเพื่อล่อให้ตำรวจพากันมาในงานและในที่สุดก็เกิดการต่อสู้กันขึ้นเป็นสามศึกและใจหานยอมมอบตัวกับนายอำเภอ และผู้ใหญ่สุขผู้ทำความผิดเพราะความละโมบก็ได้รู้ว่าตนเข้าใจผิดคิดว่าที่ดินผืนนั้นมีน้ำมันสร้างข่าวให้ผู้คนตื่นเต้นกันมาเพื่อลงทุนซื้อที่ดินแข่งแย่งกันจนเกิดเรื่องราวเป็นคดีใหญ่โต ส่วนทางด้านหานเมื่อถูกส่งตัวขึ้นศาลโดยคดีฆ่าคนตายหลายศพศาลจึงต้องตัดสินประหารชีวิตไปท่ามกลางความรักและอาลัยของทุกคนที่รู้ความจริงว่าทำไม ใจหานจึงกลายมาเป็นมือเพชฌฆาตเที่ยวไล่ฆ่าประหารชีวิตคน ท่านพร้อมที่จะเสียน้ำตาให้กับดวงเพชฌฆาตแล้วหรือยังถ้าพร้อมเดือนเมษายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือบริษัทพีระมิดขอขอบพระคุณทุกท่านที่ชมดวงเพชฌฆาต และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องดวงเพชฌฆาต ที่นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี กรุงศรีวิไล เนนาชีวานันท์ทัศวรรณเสนีวงศ์ดามดัสกร ดวงชัยหทัยการ สายันจันทรวิบูลย์ เป็นภาพยนตร์ 35 มม.บันทึกเสียงภาคลงในฟิล์มเข้าฉายเมื่อ 8 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2521 ที่โรงภาพยนตร์ 3 ย่านพาราเมาต์ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ